ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็มี seed แปลกๆมาอีกแล้วนะครับ ซึ่ง seed นี้ก็บอกได้เลยว่า เป็น seed ที่แปลกมากๆเลยครับ ซึ่งผมว่าไอ seed พีระมิดที่ผมแจกกลางน้ำมันแปลกแล้วนะครับ เรามาดู seed นี้กันดีกว่าครับ ซึ่งมันแปลกมากๆเลย ถ้าคลิปนี้ผมพูดเสียงดังไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับ คือผมอัดคลิปตอนตี 2ครับ อัดดึกอีกแล้ว นี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะบินให้ดูนะครับ นี่มันเป็นเหมือนเหมืองร้างครับ ไม่ใช่เหมือน <laughs> เหมืองร้างนะครับ ซึ่งผมไปดูที่ต่างชาติเขาบอกว่ามันใหญ่แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ แบบใหญ่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็จะให้คุณผู้ชมนั้นไปลองเอาเองนะครับ seed นี้เราไม่จำเป็นต้องใส่พิกัดนะครับ เราจะใส่แล้วเกิดมายังเหมืองร้างแห่งนี้เลย ผมมองโดยรวมแล้วก็แบบใหญ่มากๆครับ ใหญ่จริงนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีที่สิ้นสุดไหมหรือว่าไม่มีที่สิ้นสุดตามที่เขาบอกนะครับ ก็เหมาะแก่การฟาร์มเลยนะครับ แบบเราเกิดมาแล้วเราแบบสามารถแบบฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรได้ แต่มันอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันติดตรงที่ว่าแบบมันเป็นถ้ำไงแล้วมันมืดด้วย การฟาร์มพวกนี้ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับ แต่เรื่องของในเหมืองนี้ผมบอกเลยคุ้มแน่นอน ตรงนี้สวยนะครับ สวยสวยสวย มีแบบเหมือนเถาวัลย์ครับ สวยมาก ตรงนี้ผมเริ่มมาลึกนะครับ มันเหมือนเริ่มไม่ค่อยมีเหมืองแล้ว มันเหมือนจะสุดนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสุดจริงไหมเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมไปลองเล่นเอาละกัน นี่ตรงนี้ก็มีเพชรด้วยนะครับ โอ้ยติด เดินยากจริงเหมืองนี้ ตรงนี้ก็มีเพชรด้วยนะครับผมนะ ซีนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ตอนตี 3ครับตี 2พูดผิด บ๊ายบาย สวัสดีครับ